โอ้ฉันรู้สึกได้ถึงพลังที่วิ่งแล่นในตัวฉันเข้ามาเลยเจ้าพวกเด็กผีฉันพร้อมที่จะรับมือกับแกแล้ว ไอ้ shut up หยุดเบียวได้แล้ว กา เอาล่ะสวัสดีนะครับเด็กน้อยสุดวีฟที่อยู่ทางบ้านด้วยในวันนี้ผมมิสเตอร์วีฟรู้สึกเบียวสุดๆไปเลยเพราะเกม Death Ball ได้ทำการอัปเดตตัวละครเข้ามาใหม่ คาเมกิตอนแรกเราก็คิดว่าน่าจะเป็นคาเนกินะครับในโตเกียวกูลแต่จริงๆไม่ใช่ นี่เป็นคาเมกิที่เกมนี้พูดถึงไงมันเป็น goku วะคือตั้งชื่อเป็นแบบ goku โกโกก็ได้แต่ว่าคาเมกินะครับราคาค่อนข้างที่จะแพงใช้ได้เลยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องเติมเงินเว้ย นี่ไงได้มาแล้ว เอาละได้เวลานะครับปลดล็อกทุก ability ด้วย แค่นั้นยังไม่พอนะครับเราจะมาเน้นเท่ครับผมเน้นพลังวีฟนะครับให้กับตัวละครเราด้วยโดยการซื้อ Aura Pack ราคา249 Robux สิ่งหนึ่งที่ผมชอบเกมนี้นะครับคือของส่วนใหญ่เนี่ยมันอยู่ในราคาที่จับต้องได้เอาง่ายๆคือไม่ได้แพงจนเกินไปอ่ะ ซื้อมาเลยคู่มี godly ครับผม2อันนะ2อันเลือกอันนี้ Legendary 55% ไม่เอาดิกูอยากจะได้ godly อ่ะหรืออย่างน้อยๆได้ Mythical you know โอเคมีแต่ godly ทั้งนั้นคุณผู้ชมถ้าเกิดผมหยิบแล้วผมได้ Legendary ผมจะรู้สึกแย่กับชีวิตตัวเองมาก Oh my god เหมือนเกมนี้มันจงใจแกล้งกู <laughs> ไม่ ขออีกสักแพ็คหนึ่งถ้าผมได้ godly ตั้งแต่อันแรกนี่คือกูไม่ต้องแบบหยิบจับจนถึงขนาดนี้โอ้พระเจ้า พระเจ้า เลือกอันนี้ yes โอเค กูนึกว่ากูจะได้ Legendary ต่อซะละ ดูพลังแต่ละอย่างแม่งโคตรน่าลองมี Dragon Rush นะครับ teleport แบบทันที Ki Blast แล้วก็ Death Ball Oh my god ตีเป็นไงล่ะ ท่าสองว้าวว้าวว้าวนี่ผมใช้มั่วเลย ตะกี้กูทำ damage ด้วยเหรอวะ Ki Blast เฮ้ยปั๊ม <laughs> มันทำอะไรวะตะกี้ผมทำอะไรโอ้กูฆ่าคนได้มันคืออะไรอะ ว้าว ผมยังไม่ได้ใช้ท่าแรกเลยนะคุณผู้ชม เดี๋ยวผมต้องลองใช้เฮ้ยเดี๋ยวนะแป๊บนึงอย่าเพิ่ง ลองใช้ย่อเฮ้ย มันคืออะไรอ่ะ มันเป็นท่าวิ่งสุดเบียวนะครับคุณผู้ชมครับ ท่า4 Death Ball โอ้บอลคูณ2ทำไม God มันคืออะไรอ่ะน่าจะ damage คูณ2นะครับถ้าเกิดโดน แล้วเหมือนตะกี้มีคนโดนไปแล้วด้วย หายตัวทันที แล้วก็งงๆนะครับมันเกิดอะไรขึ้นวะคือถ้าหายตัวทันทีนะครับมันเป็นท่าที่คุณหายตัวไปอยู่ด้านหลังเขาเว้ยแต่การที่คุณจะใช้ได้นะครับคุณจำเป็นเว้ยที่จะต้องมีลูกบอลตีมาหาคุณก่อนเอาง่ายๆคือคุณต้องตัวแดงก่อนนั่นเองถ้าเกิดคุณไม่ตัวแดงคุณไม่สามารถใช้ได้นะครับเห็นไหม ไม่ได้ ถ้า Kick Blast โอ้โดนเต็มๆไอ้ท่าสามนี่แม่งโคตรขี้โกงอ่ะ เอาละ ธรรมดาตีแบบธรรมดาไปก่อนส่วนไอ้ท่าแรก Dragon Rush นี่เอาไว้ใช้เบียวๆก็พอนะครับย่าท่าเบียวสุดๆอ่ะ เฮ้ยโอ้พระเจ้า no เรียบร้อยโดนไปดีหายตัวไปด้านหลังด้วยเป็นไงผมว่าไอ้ท่าที่2ก็ถือว่าโคตรโกงนะครับถ้าเกิดมันมีลูกบอลที่ไหนถ้ามันแบบเร็วๆอย่างเงี้ยเราหายตัวไปอยู่ด้านหลังเขาเว้ยแล้วคุณแม่งก็แบบหลบลูกกระสุนได้เฉยเลย โหรอบนึงใช้เวลาเล่นนานเหมือนกันนะเนี่ยนี่เล่นมา3 นาทีละ คนรอแม่งแบบงอกขึ้นคุณผู้ชมแก่ตายแล้วนะครับนั่งรอตรงล็อบบี้จนแก่ตายอ่ะ มันได้เวลาแล้วเพื่อน ที่เรานั้น จะได้ใช้ความสามารถที่แท้จริงหายตัวเป็นไง เอาวะเอาวะเอาวะ3คลิปแบส กา เอาอุ้ย ไม่เป็นไรคุณผู้ชมเอาใหม่โอ้ยโอ้พระเจ้า ว้าว ตีเลย Dead Ball เย้ นี่แหละ ใช้พร้อมกันโอ้โหก็เท่ คุณผู้ชมคูณ2ครั้งเดียวตายเลย คือแบบถ้าโดนนั้นครั้งเดียวตายนะเว้ยจริงๆมันก็ไม่ครั้งเดียวตายหรอกเพราะว่ามันโดนทีนะครับ damage มันคูณ2เฉยๆก็หมายความว่าหัวใจคุณนั้นหายไปคูณ2เว้ยแต่มันน่าจะโดนตัวเราได้ด้วยมั้ง เอาอีกแล้วมุกนี้เป็นเหมือนกันทุกเกมเลยครับทั้ง Death Ball ทั้ง Blade Ball แม่งไม่มีใครสนใจกูเลยโว้ย ที่ด่านวอลเลนบอลชายหาดนี่มันคืออะไรเนี่ยโอ้ โอเค เน็ตมันสามารถแบบ ขึ้นขึ้นลงลงได้อย่างนี้มันก็ไม่ต่างอะไรจากไอ้ด่านขวานนั่นใช่ปะ เป็นไงบอลคูณ2โดนไหมโดนใครไม่รู้แหละถ้าเกิดโดนทีมันเจ็บปวดมากเลยนะเพื่อน โอ้เจ้าหมอนั่นโดนนะครับ damage คูณ2แทบอ้วกอ่ะ เอาวะ มาแล้วโอกาสของฉันใครจะรับก็รับนะโอ้พระเจ้ารับได้ด้วย นี่มันเกินไปแล้ว โอ้โห กว่าจะเดินทางมาหาคุณได้ย่า <laughs> ทำไมมันเบี้ยว ผมไม่รู้ดิเกมนี้คือถ้าปิดเกมมันไม่ค่อยมีอ่ะคุณผู้ชมผมเลยรู้สึกเคลียร์ๆนิดนึงนะครับ มังกรขย้ำ เป็นไงล่ะถ้ามังกรขย้ำเฮ้ยยังทำ damage ได้เหรอนั่นน่ะ เอาละคราวนี้เอาจริง หนุ่มน้อย เย้ กูใช้ท่านี้ก่อนโอ้โห <laughs> แม่งงงชิบหาย กูใช้ท่าอะไรวะนั่นสิ่งที่แปลกอย่างหนึ่งนะครับไอ้ท่า Dragon Rush เนี่ยผมคิดว่ามันไม่ใช่ท่าที่แบบคุณจะสามารถทำ damage ได้เลยเว้ยแต่มันทำได้นะ มันก็งงกับชีวิตกันเย้ เฮ้ย เป็นไงเนี่ยมันยังทำ damage ได้ผมแม่งโคตรงงคุณผู้ชมแทนที่ท่า3ผมมันจะทำ damage ได้แบบ 100% เงี้ยเนี่ยเห็นไหม เขาแม่งปัดป้องได้แบบ easy มากท่าเท่ดีกระโจนตัวใส่แล้วแม่งเท่ไม่ไหวแล้วพี่ไม่ไหวแล้วย่า อ้าวเงียบ ไอ้ โอ้โห ผมฆ่า The Rock ว่ะ The Rock ตายเลย โอ้ สรุปเหลือกันกี่คนวะ3คน face off แล้วคุณผู้ชมครับ เอาละนายเตรียมตัวเจอท่ามังกรขย้ำของฉันได้เลยเพื่อน หายตัวโอ้โหโคตรเท่เท่จริงนะเจ้าหมอที่เป็น คอหักตายยืนรอคุณผู้ชม นี่คือสภาพคนยืนรอนะครับเอาจริงผมว่าเจ็บปวดนะเว้ยคนยืนรอเกมนี้เป็นอะไรที่แบบเจ็บปวดที่สุดละเพราะมันใช้เวลานานมาก เฮ้ยเอาว่ะ4 3เยอะ รับนะเอาอู้โอ้โหตะกี้ถ้าเกิดโดนกูคือ เลือดหายไป2หลอดอะ เอา พลังทั้งหมดที่ฉันมี เงียบเลย เรียบร้อย Death Ball อะ หายตัวทันทีด้วยถ้าเกิดใครโดนก็คือเจ็บตัวตายโอ้โหครั้งเดียวตายนั่นไงไม่ตายว่ะเฮ้ยทำไมคนนั้นเขายืนค้างวะ เอ้า ทำไมเขายืนค้างอะ นั่นหนึ่งเราใช้ท่ามังกรขย้ำหัวใจหน่อยอะ นั่นไงโดนไปหนึ่งครั้งอะ ท่ามังกรขย้ำหัวใจอ้าว โดนกูสวนกลับไอ้บ้านั่นที่จะลอยหลังกู เอ้า คุณผู้ชม ไอเวลาที่กูเติมแม่งหมดว่ะ กูเหลือ2ท่า <laughs> กูแม่งเหลือ2ท่าว่ะ ผมควรทำยังไงดีวะนั่นน่ะ2 2ท่าก็ชนะได้เว้ยเกมมันเกินนะครับเล่นจนเลยเวลาอัดเกมกูไปละเดี๋ยวผมขอตัวก่อนนี่เป็นหนึ่งเกมที่ผมแนะนำให้คุณผู้ชมเข้ามาเล่นแบบจริงๆมิสเตอร์วีฟแนะนำเกมนี้